Indeem คือธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่ เป็นอาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่นำ Innovation Design และ Empire มาเป็น key concept ของธุรกิจ ก่อตั้งขึ้นจากแนวความคิดของกลุ่มบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ แต่มีความคิดในทิศทางเดียวกัน คือต้องการกระจายรายได้ให้กับทุกจุดในสังคมให้มากที่สุด และด้วยหน้าที่ของพวกเราคือการสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิก ภายใต้แนวคิด Social Enterprise โดยใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่มุ่งเน้นการใช้นวัตกรรม เข้ามาเป็นหัวใจในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจ สอดคล้องกับแผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนให้กับสมาชิกอย่างยุติธรรม อีกทั้งยังมุ่งมั่นที่จะสร้างองค์กรแห่งความเป็นเลิศในธุรกิจออนไลน์ เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกและผู้บริโภค นอกจากนี้ Indeem ยังได้สร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจที่กว้างขวางครอบคลุมทั่วประเทศ รวมไปถึงบริษัทมหาชนที่เข้ามาถือหุ้นใน Indeem ได้แก่ บริษัท เอ็น อาร์ Instant Produce จำกัดมหาชน หรือ เอ็น อาร์ เอฟ และบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชน โดย Indeem ยังสร้างปรากฏการณ์ที่สร้างความน่าเชื่อถือให้แก่องค์กร โดยการได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก พร้อมกับการออกสื่อสาธารณะในแพลตฟอร์มต่างๆ อีกมากมายนับไม่ถ้วน จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ Indeem ดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงสมาชิกและผู้บริโภคทั้งหมดในระบบ เพื่อสอดรับกับหัวใจหลักในการบริหารงานที่มุ่งสร้างความสุขที่ยั่งยืน และยึดมั่นในการดำเนินธุรกิจอย่างมีจริยธรรมมาโดยตลอด เพราะการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่องค์กรเท่านั้นที่เติบโต แต่ Indeem มองถึงการเติบโตไปด้วยกันทั้งองค์กร ผู้คนและสังคมที่ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเราตระหนักเสมอว่า ความสำเร็จของคุณคืองานของ Indeem